คนเกิดลัคนาพิจิกดวงชะตาตลอดทั้งปี 2566 ต้องบอกว่าโดดเด่นมากทั้งในเรื่องการงานและการเงิน รายละเอียดเพิ่มเติมว่าช่วงเดือนไหนที่การเงินและการงานจะดีนั้นติดตามได้ในคลิปนะครับ
คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ
สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนาพิจิก ในดวงชะตาตลอดทั้งปี 2566 มาเริ่มกันที่ตั้งแต่ต้นปี 2566 เลยในวันที่ 17 เดือนมกราคมปี 2565 ดาวเสาร์ซึ่งแทนด้วยเลข 7 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายจากภพสัชชะเข้าไปสู่ภพพันธุในช่วงนี้เองคนลัคนาพิจิกเนี่ยที่เคยมีปัญหาในเรื่องการถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคมหรือเพื่อนฝูงเนี่ยจะดีขึ้นหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายไปแล้วรวมถึงในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีปัญหาการสร้างความรำคาญให้คนลัคนาพิจิกตั้งแต่ต้นปี 2563 เป็นต้นมาเนี่ยก็จะทำให้เริ่มดีขึ้นและในเรื่องของการถูกใส่ร้ายเรื่องของการถูกนินทาเรื่องของคดีความเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นอีกเช่นกันนะครับผม คนเกิดลัคนาพิจิกหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายไปแล้วเนี่ยจะทำให้คนลัคนาพิจิกเนี่ย มีโอกาสที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นที่ดินว่างเปล่าได้ด้วยรวมถึงในช่วงนี้เองคนลัคนาพิจิกเนี่ยจะส่งผลเสียก็คือในเรื่องของการงานเนี่ยจะทำให้คนลัคนาพิจิกเนี่ยในเรื่องการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยขึ้นรวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาพิจิกเนี่ย จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรืออาจจะกลับบ้านเนี่ยค่อนข้างดึกดื่นมาจากในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างหนักหน่วงและให้ระมัดระวังในเรื่องของศัตรูนะครับผมในที่ทำงานหรือคนใส่ร้ายเนี่ยคนลัคนาพิจิกเนี่ยยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ย ค่อนข้างที่จะห่างเหินกันนะครับผมอาจจะมาจากในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของต่างๆเนี่ยหรือการที่กลับบ้านไม่เป็นเวลาเนี่ยทำให้ความรักของคนลัคนาพิจิกในปี 2566 เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานั่นเองนะครับผมรวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาพิจิกเนี่ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมีโอกาสลงทุนได้ถึงช่วงของ วันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 เพราะว่าดาวเสาร์ที่อยู่ในภพพันธุ ราหูและมฤตยูที่อยู่ในภพอริเนี่ยทำมุมบีบ ในภพปุตตะซึ่งภพปุตตะนี้เองเนี่ยจะทำให้ในเรื่องของบุตรหลานเนี่ยจะเจ็บจะป่วยสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเจ็บจะป่วยรวมถึงในเรื่องของการลงทุนการเริ่มต้นการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ยจะมีโอกาสแค่ถึงวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2565 รวมถึงยังส่งผลในเรื่องของราบผลหรือเรื่องของรายรับที่จะเข้ามานั้นยังไม่ค่อยดีหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายไปนะครับผมโดยในเรื่องของรายได้ของคนลัคนา พิจิกเนี่ยจะดีตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2566 จนถึงวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นในวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 ดาวพฤหัสซึ่งแทนด้วยเลข 5 ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพอริ บางโหราจารย์บอกว่าดาวพฤหัสที่ยกสู่ภพอรินั้นไม่ค่อยมีกำลังและไม่ค่อยได้ช่วยเหลือคนลัคนาพิจิกโดยในทางผมนั้นดาวพฤหัสที่ยกเข้าสู่ภพอรินั้นยังช่วยเหลือคนลัคนาพิจิกได้อยู่บ้างซึ่งการที่ช่วยเหลือนั้นก็คือช่วยเหลือในเรื่องของการงานแต่จะมีบางช่วงที่คนลัคนา พิจิกนั้นจะต้องระวังว่าดาวพฤหัสจะทำร้ายคนลัคนาพิจิกได้เช่นกันนะครับผมมาดูเรื่องดีๆกันหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าไป เรื่องที่ดีมากๆเลยก็คือในเรื่องของการเงินของคนลัคนาพิจิกนั้นดีต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นมารวมถึง 1 มกราคมปี 2566 จะดีต่อเนื่องไปจนถึงช่วงของ 31 ธันวาคมปี 2566 อย่างแน่นอนในเรื่องของการเงินและการเงินของคนลัคนาพิจิก หลังวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 เนี่ยย่อมจะดีกว่าปี 2565 อย่างแน่นอนในเรื่องของการเงิน รวมถึง เรื่องของการงานของคนลัคนาพิจิกเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับในเรื่องของการงานคือการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยแต่การที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาสู่ภพอริเนี่ยการงานที่มีปัญหาเนี่ยมันจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือรวมถึงการงานนั้นมีโอกาสที่ยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแม้ว่าการงานนั้นจะเหน็ดจะเหนื่อยอยู่บ้างรวมถึงคนเกิดลัคนาพิจิกนั้นยังดีในเรื่องของการต่างประเทศหรือในเรื่องของการติดต่อการค้าขายรวมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยหนุนหลังคอยช่วยเหลืออยู่ และในเรื่องของการต่างประเทศเนี่ยยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลืออยู่เช่นกันรวมถึงมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีโชคลาภเข้ามานั่นเองรวมถึงคนเกิดลัคนาพิจิกเนี่ยจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการติดต่อสังคมกับคนรอบข้างหรือเพื่อนฝูงที่คอยช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยคนรักคณาพิจิกเนี่ยฟันธงได้เลยว่าเรื่องการงานเนี่ยในปี 2566 เนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือท่านรวมถึงเรื่องที่ดีมากๆและไม่มีข้อยกเว้นเลยก็คือในเรื่องของการเงินเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2566 จนถึงวันที่ 30 ธันวาคมปี 2566 เนี่ยการเงินของท่านย่อมดีอย่างแน่นอน ในส่วนของดาวพฤหัสที่ระวังจะมีปัญหานั้นคนรักคณาพิจิกเนี่ยให้ระวังตั้งแต่วันที่ 4 เดือนกันยายนปี 2566 จนถึงวันที่ 31 เดือนธันวาคมปี 2566 ที่ดาวพฤหัสซึ่งแทนด้วยเลข 5 ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นจะเดินถอยหลังอยู่ในภพอริทำให้ในช่วงนี้เองคนลัคนาพิจิกนั้นระวังจะมีปัญหามาจากในเรื่องของการงานซึ่งการงานที่จะมีปัญหานั้นอาจจะมีปัญหามาจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงในช่วงนี้เองคนรักคณาพิจิกนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยโดยที่อิทธิพลเหล่านี้เนี่ยจะดีขึ้นก็คือหลังวันที่ 1 มกราคมปี 2560 นั่นเองนะครับ ในเรื่องการเงินของคนเกิดลัคนาพิจิกประจำปี 2566 นั้นการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับมาตั้งแต่ช่วงของหลังวันที่ 13 เมษายนปี 2565 ที่ดาวพฤหัสเนี่ยย้ายจากภพพันธุเข้ามาสู่ภพปุตตะซึ่งดาวพฤหัสที่อยู่ในภพปุตตะนี้สามารถส่องแสงจตุเกณฑ์มาที่ภพกระดุมพระทำให้คนเกิดลัคนาพิจิกนั้นในเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีและดีต่อเนื่องมาจนถึง หลังวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 ที่ ดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้ามาสู่ภพอริของคนลัคนาพิจิกโดยดาวพฤหัสที่ย้ายเข้ามาสู่ภพอรินี้ยังสามารถส่องแสงมาตีโกนมาถึงภพพันธุแล้วก็ตีโกนของดาวพฤหัสนั้นมีกำลังแรงกว่าจตุเกณฑ์ของดาวพฤหัสได้ด้วยดังนั้นเนี่ยเรื่องการเงินของคนลัคนาพิจิกนั้นนะจึงดีต่อเนื่อง2ปีซ้อนนั่นเองนะครับ ในวันที่ 13 เดือนมีนาคมปี 2566 ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข 3 ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพมรณะของคนรักคณะพิจิก โดยดาวอังคารนั้นสามารถส่องแสงมาที่ภพกดุมภะของคนรักคณะพิจิก ซึ่งดาวอังคารที่อยู่ในภพกดุมภะคนรักคณะพิจิกนั้น ถือว่าอยู่ในเรือนคู่มิตร ประกอบกับได้รับแสงจากดาวพฤหัสที่อยู่ภพปุตตะส่องแสงมาอีกทำให้ในช่วงนี้เองคนรักคณาพิจิกนั้นเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างที่ดีตั้งแต่วันที่ 13 เดือนมีนาคมปี 2566 จนถึงวันที่ 10 เดือนพฤษภาคมปี 2566 นั่นเองนะครับ ในวันที่ 15 เดือนมิถุนายนปี 2566 ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพมรณะ โดยดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพมรณะนี้สามารถ ส่องแสงมาอย่างภพกดุมภะซึ่งเป็นภพตรงกันข้าม และได้รับแสงจากดาวพฤหัสที่อยู่ในภพอรินั้นส่องแสงตีโกนมาถึงภพกดุมภะทำให้ในช่วงนี้เองคนลัคนาพิจิกนั้น เรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะหมุนเงินคล่องและมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามา ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ในภพมรณะตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนปี 2566 จนถึงวันที่ 17 เดือนกรกฎาคมปี 2566 นั่นเองนะครับ และช่วงที่ 3 คือในวันที่ 18 เดือนสิงหาคมปี 2566 ที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข 3 ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ยกเข้าไปสู่ภพราภะของคนรักคณาพิจิก และดาวอังคารนี้สามารถส่องแสงมาในภพที่ 4 ก็คือภพกดุมภะของคนรักคณาพิจิกนั่นเอง โดย ดาวอังคารที่อยู่ในภพกดุมภะนั้นถือว่าอยู่ในเรือนคู่มิตร และได้รับแสงจากประธานสุภเคราะห์ก็คือดาวพฤหัสนั้นส่องแสงตีโกนมาทำให้ในช่วงนี้คนเกิดรักคณาพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามาตั้งแต่วันที่ 18 เดือนสิงหาคมจนถึงวันที่ 3 เดือนตุลาคมปี 2566 ซึ่งก็เป็นเวลาประมาณ 2 เดือนนั่นเองนะครับ ด้านความรักคนเกิดลัคนาพิจิกประจำปี 2566 นั้นไม่ค่อยจะดี โดยที่เริ่มจากในวันที่ 17 เดือนมกราคมปี 2566 ดาวเสาร์ซึ่งแทนด้วยเลข 7 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ยกเข้าไปสู่ภพพันธุของคนเกิดลัคนาพิจิก โดยดาวเสาร์ที่อยู่ในภพพันธุนี้ สามารถที่จะส่องแสงไปในภพที่ 4 นับจากภพพันธุก็คือภพปัตตนินั่นเอง ดังนั้นเนี่ยคนเกิดลัคนาพิจิกเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยดาวเสาร์ที่ส่งเกณฑ์มาถึงนั้นจะทำให้ความรักค่อนข้างที่จะมีปัญหา แม้ว่าดาวศุกร์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิเนี่ยของคนลัคนาพิจิก จะได้รับแสงจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่มิตรที่ส่องแสงมาในภพที่ 4 ก็ตามแต่การที่เป็นคู่มิตรเนี่ยดาวเสาร์กับดาวศุกร์เนี่ยจะดีในเรื่องของการงาน ดังนั้นเนี่ย คนเกิดลัคนาพิจิก ถ้าอยู่ห่างกับแฟนมาจากเรื่องของการงาน การที่ไม่มีเวลาได้อยู่ร่วมกัน เพราะว่า ออกไปทำงานจนกลับมามืดค่ำเวลาไม่ตรงกัน หรือไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยก็จะเป็นการ แก้เคล็ดดวงชะตาตรงนี้ไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ โดยในเรื่องของความรักของคนเกิดลัคนาพิจิกเนี่ยควรจะระวังในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 เดือน มกราคมปี 2566 เป็นต้นไปเลย เพราะว่าดาวเสาร์ที่อยู่ในภพพันธุนี้ สามารถส่องแสงไปในภพที่ 4 ก็คือภพปัตตนินับจากภพพันธุไปนั้นมีดาวอังคารที่ลอยเด่นอยู่ ซึ่งดาวอังคารเนี่ยที่ลอยเด่นอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยดาวอังคารกับดาวเสาร์ มาเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยย่อมมีปัญหาแน่นอน ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีความขัดแย้งกัน รวมถึงในเรื่องของการลงทุนการร่วมหุ้นต่างๆเนี่ยให้ระมัดระวังจะมีปัญหา โดยที่ดาวอังคารที่อยู่ในภพปัตตนินี้ จะอยู่จนถึงวันที่ 13 เดือนมีนาคมปี 2566 ดังนั้นเนี่ยคนเกิดลัคนาพิจิกเนี่ยก็ควรจะระวังในเรื่องของความรักตั้งแต่ กลางเดือนมกราคมไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับ และช่วงที่ควรจะระวังอีกช่วงที่2ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 เดือนกรกฎาคมปี 2566 ที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข3ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพกรรมะของคนลัคนาพิจิกโดยดาวอังคารที่ย้ายเข้าสู่ภพกรรมะนั้นได้รับแสงจากดาวเสาร์แทนด้วยเลข7ทางด้านโหราศาสตร์ไทยที่อยู่พันธุส่องแสงมาถึงดาวอังคารที่อยู่ในภพกรรมะ ทำให้เรื่องการงาน และความรักของคนลัคนา พิจิกนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาและเรื่องของความรักนั้นจะมีปัญหาไปด้วยรวมถึงในช่วงที่ดาวอังคารอยู่ในภพกรรมะตั้งแต่วันที่ 1 เดือนกรกฎาคมถึงวันที่ 18 สิงหาคมปี 2566 นั้นเรื่องของความรักและในการ ร่วมหุ้นร่วมลงทุนต่างๆของคนเกิดลัคนาพิจิกนั้นไม่ควรจะไปร่วมลงทุนหรือทำกิจการการค้า กับใครอย่างเด็ดขาดในช่วงนั้นนะครับผมเพราะว่าอาจจะนำปัญหาซึ่งความขัดแย้งและการทะเลาะวิวาทมาให้นั่นเองนะครับ ส่งท้ายด้วยช่วงสุดท้ายช่วงที่3ความรัก ครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา มากกว่า2ครั้งที่ผ่านมาโดยความรักที่ควรจะระมัดระวังก็คือตั้งแต่วันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนปี 2566 จนถึงวันที่ 28 เดือน ธันวาคมปี 2566 เพราะว่ามีดาวอังคาร แล้วก็จะมีดาวอาทิตย์เนี่ยจรเข้ามาร่วมกับดาวอังคารด้วยโดยที่ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพพันธุนั้น สามารถที่จะ ส่องแสงไปยังภพที่ 4 นับจากภพพันธุก็คือภพปัตตนิและดาวอังคาร กับดาวอาทิตย์ที่กำลังจะเข้ามาร่วมนั้นก็สามารถส่องแสงไปในภพปัตตนิได้ด้วยดังนั้นเนี่ยคนเกิดลัคนาพิจิกเนี่ยช่วงนี้เนี่ยให้ระวังหนึ่งเลยก็คืออุบัติเหตุการผ่าตัดการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับซึ่งแต่ละดวงชะตานั้นจะไม่เหมือนกันใครที่มีดวงชะตาที่มีดาวร้ายๆอยู่ในภพ ตนุก็จะมีปัญหาในเรื่องของ สุขภาพตามมานั่นเอง และที่ใครมีดาวร้ายๆอยู่ในภพปัตตนิก็จะมีปัญหาในเรื่องของความรักเข้ามานั่นเอง โดยที่ดาวอังคารดาวเสาร์และดาวอาทิตย์3ดวงนี้ถ้าอยู่ร่วมกันเมื่อไหร่นั้นถือว่าเป็นคู่ศัตรูที่ร้ายแรงนั่นเอง โดยปัญหาในเรื่องของความรักการงานสุขภาพและในเรื่องของ อุบัติเหตุรวมถึงคนในครอบครัวรวมถึงการซ่อมรถการบำรุงรักษารถ ระวังรถจะเกิดอุบัติเหตุนั้นควรระวังตั้งแต่วันที่16เดือนพฤศจิกายนปี 2566 จนถึงวันที่28เดือนธันวาคมปี 2566 ซึ่งเป็นเวลาประมาณ1เดือนครึ่งนั่นเองนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของการงานของคนเกิดลัคนาพิจิกนั้น หลังจากที่ดาวเสาร์ซึ่งแทนด้วยเลข7ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพพันธุของคนเกิดลัคนาพิจิกตั้งแต่วันที่17เดือนมกราคมปี 2566 ดาวเสาร์สามารถส่งเกณฑ์ไปในภพกรรมะของคนรักคณาพิจิกได้ด้วยโดยที่ในเรื่องของ การงานของคนรักคณาพิจิกนั้นดาวเสาร์ที่ส่องแสงมาถึงภพกรรมะนั้นให้ผลได้เกือบ 100% และเป็นผลที่เสียนั่นเองโดยที่ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกรรมะนั้นเสมือนว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนศัตรูดาวเสาร์นั้นเป็นความล่าช้าความเหน็ดเหนื่อยความอึดอัดดังนั้นเนี่ยการงานของคนรักคณาพิจิกในช่วงตั้งแต่ปี 2566 จนถึงช่วงของปี 2568 การงานของคนเกิดลัคนาพิจิกนั้นจะค่อนข้างมีปัญหามาจากความล่าช้าความอึดอัดความเหนื่อยหน่าย และ มีปัญหาให้จุกจิกจู้จี้กวนใจมาจากเรื่องของหัวหน้างานอย่างแน่นอน แต่ยังมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นก็คือในช่วงหลังจากวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 เนี่ย ดาวพฤหัสซึ่งแทนด้วยเลข 5 ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าไปสู่ภพอริของคนเกิดลัคนาพิจิกอริหมายถึงว่าลูกน้องหมายถึงการงานดังนั้นเนี่ยคนเกิดลัคนาพิจิกเนี่ยปัญหาที่มีอยู่เนี่ยจะมีลูกน้องหรือผู้ใหญ่ที่มาช่วยจัดการปัญหาตรงนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีและดาวพฤหัสที่อยู่ในภพอรินี้สามารถส่งแสง ตรีโกณมาในภพกรรมะได้ด้วยดังนั้นเนี่ยการงานถึงแม้ว่าจะมีปัญหายังไงก็ตามก็ยังมีดาวพฤหัส ที่หมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คอยช่วยเหลือเนี่ยสามารถทำให้เรื่องของการงานที่มีปัญหานั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองซึ่งเรื่องของการงานของคนเกิด ลัคนาพิจิกนั้นให้ระมัดระวังว่าจะมีปัญหาอยู่ก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ 4 เดือนกันยายนปี 2516 จนถึงวันที่ 31 เดือนธันวาคมปี 2566 นั้นให้ระมัดระวังจะมีปัญหามาจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงลูกน้องที่มีความรู้นั่นเองนะครับผม โดยการงานที่ดีของคนลัคนาพิจิกนั้นช่วงแรกก็จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ 15 เดือนพฤษภาคมปี 2566 จนถึงวันที่ 15 เดือนมิถุนายนปี 2566 ที่ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพปัตตนิและดาวอาทิตย์นั้นสามารถส่องแสงมาในภพที่ 4 จากภพปัตตนิก็คือภพกัมมะนั่นเอง และดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพกัมมะนี้เสมือนว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในภพกัมมะ ดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์ที่มีกำลัง แรงมีความเข้มแข็งเนี่ยและได้รับแสงจากประธานสุภเคราะห์ก็คือดาวพฤหัสที่ส่องแสงตีโกนมาถึงนี้ก็จะทำให้คนเกิดลัคนาพิจิกนั้นในเรื่องของการงานนั้นมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนโยกย้าย หรือ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ในช่วงนี้นั่นเองนะครับก็เป็นเวลา1เดือนที่ดีสำหรับคนเกิดลัคนาพิจิกนั่นเองนะครับ ในช่วงที่ 2 ในวันที่ 17 เดือนสิงหาคมปี 2566 ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพกรรมะของคนเกิดลัคนา พิจิกโดยดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพกรรมะของคนลัคนาพิจิกนั้นถือว่า มีความเข้มแข็งเพราะดาวอาทิตย์มี มาตรฐานดาวเป็นเกษตรนั่นเองและการที่ดาวอาทิตย์เข้มแข็งเนี่ยย่อมส่งผลดีกับภพกรรมะของคนลัคนาพิจิก โดยที่ดาว พฤหัสซึ่งเป็นประธานสุภเคราะห์นั้นส่องแสงมาถึงดาวอาทิตย์ทำให้เรื่องของการงานของคนลัคนาพิจิกนั้น ย่อมส่งผลให้มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือวิ่งเต้นหรือปรับตำแหน่งได้ในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะครับผมโดยจะมีโอกาสจนถึงวันที่ 17 เดือนกันยายนปี 2566 เป็นเวลา 1 เดือนนั่นเองนะครับ ก็ขอจบคนเกิดลัคนาพิจิก ดวงชะตาประจำปี 2566 ไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ในปี 2566 นี้ คนเกิดลัคนาพิจิกนั้นเรื่องการเงินนั้นเนี่ยขอให้กอบโกยได้อย่างเต็มที่ ส่วนในเรื่องของการงานและความรักนั้น ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดขึ้นไม่ดีกับดวงชะตาของท่านขอให้ท่านผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ และให้คนลัคนา พิจิกนั้นเสริมดวงชะตาด้วยการที่ทำบุญใส่บาตรกับภิกษุผู้อาพาธเช่นการไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่มีตึกผู้ป่วย สงฆ์อาพาธนั่นเองก็จะทำให้คนรักคณะพิจิกนั้นในดวงชะตาจะสามารถแก้ปัญหาผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีด้วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ